สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการสร้าง เอ ไอ ในฝั่ง Microsoft นะครับชื่อว่า designer dot microsoft dot com นะครับ ซึ่งโจทย์ของผมในคลิปนี้ก็คือนะครับผมมีภาพการ์ตูนภาพหนึ่งน่ารักน่ารักมากนะครับ ผมอยากให้ Designer Microsoft เนี่ยสร้างภาพการ์ตูนแบบนี้ให้นะครับเราจะเขียน prompt ยังไงถึงจะได้ภาพแบบนี้ หรือว่าลักษณะนี้นะครับ แน่นอนนะครับผมก็จะต้องไปใช้ตัวช่วยนะครับในการแกะ prompt จากภาพนั่นก็คือ Styla เอ ไอ นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Styla เอ ไอ นะครับเราก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ New Project แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็กำหนดชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับว่า ชื่อโปรเจกต์อะไรนะครับผมจะเป็นชื่อโปรเจกต์ว่า Sticker นะครับแล้วก็เอาขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กด Apply เข้าไปครับ เสร็จแล้วให้เราทำการอัปโหลดภาพเข้ามาตรงนี้นะครับโดยการคลิก แล้วก็ไปเอาภาพนะครับผมเตรียมภาพตัวอย่างไว้แล้วนะครับก็คือภาพการ์ตูนเด็กน่ารักน่ารักนะครับกำลังถือกล้องนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดภาพเข้ามาที่ styla dot เอ ไอ แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่เมนูซ้ายมือที่ชื่อว่า image to image นะครับ image to image จากนั้นก็จะเห็นปุ่มนี้นะครับ auto prompt นะครับ ให้ Styla เอ ไอ แกะ prompt นะครับของภาพนี้ออกมาให้หน่อยนะครับเพื่อเราจะเอาไปใช้งานต่อนั่นเองนะครับ พอแกะ prompt ได้แล้วผมก็จะ Copy เลยนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C จากนั้นนะครับผมก็มาที่ designer dot microsoft dot com นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการสร้างสติกเกอร์นะครับเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ Get Start with Generative เอ ไอ นะครับเดี๋ยวก็จะมีเมนูชื่อว่า Sticker Creator เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับไปที่ Generate ตรงนี้นะครับ พอคลิกที่ Generate นะครับก็จะมีตัวอย่างสติกเกอร์นะครับ ซึ่งสติกเกอร์แต่ละแบบเนี่ยนะครับมันก็จะมีสไตล์แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะมี prompt นะครับที่เขาเขียนแล้วมันได้ภาพออกมาแบบนี้เขาก็จะอธิบายนะครับอย่างเช่น Dragon Dragon with wing นะครับ มังกรพร้อมกับปีกนะอะไรฟอร์มอะไรต่างๆนี่นะครับมันก็จะเป็น ภาพสติกเกอร์แล้วก็บอกสไตล์ด้วยนะครับสไตล์ของแต่ละภาพเป็นแบบไหนนะครับเราก็มาลองดู prompt ศึกษาดู prompt เขาก็ได้ว่าเขาเขียนแบบไหนมันถึงได้ออกมาแบบนี้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมจะวาง prompt ลงไปตรงนี้เลยนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่แน่ใจว่า prompt ที่เราได้มาเนี้ยนะมันจะครอบคลุมคำอธิบายที่เราต้องการไหม อีกเทคนิคหนึ่งก็คือให้ไปที่ Google แปลภาษานะ Google Translate นะครับ แล้วก็วาง prompt ลงไปนะครับเนี่ย ตัวการ์ตูนถือกล้องโพสท่าถ่ายรูปนะครับผมสั้นสีน้ำตาลสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวอ่ะ prompt มีแค่นี้นะครับ เราอาจจะเพิ่มนะครับเป็นภาพสติกเกอร์นะครับ ลงไปนะครับใน prompt นี้อีกนะครับ เพื่อให้มันมั่นใจหรือว่าให้มันชัดเจนว่าเราต้องการทำสติกเกอร์อย่างนี้นะครับ ผมจะลองอพิมพ์ลงไปดูนะครับสติกเกอร์สติกเกอร์ วักอย่างนี้นะครับ มันก็จะแปลว่าเป็นตัวการ์ตูนสติกเกอร์ถือกล้องอย่างนี้นะครับเนี่ยเพิ่มคำนี้ลงไป จากนั้นนะครับผมก็จะเอา prompt นี้นะครับไปวางใหม่นะครับ ในดีไซเนอร์ตรงนี้นะครับนี่นะครับ Ctrl V นะครับมีคำว่าสติกเกอร์ลงไปด้วยอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็กด generate ได้เลยครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์นี่นะครับนี่คือตัวอย่างสติกเกอร์นะครับเนี่ยเราดูตัวอย่างเขาแค่นี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย นี่สติกเกอร์แต่ละแบบนะครับเขาก็จะยกตัวอย่างเป็นทิปนะครับว่าถ้าอยากได้ภาพแบบนี้ใส่ prompt แค่นี้นะครับเราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนกันนะครับ กรณีที่เราคิด prompt ไม่ออกนะครับ แต่เรามีภาพตัวอย่างนะฮะเราก็มาใช้ styla dot เอ ไอ นี่แหละนะฮะนี่ออกมาแล้วนี่นะครับ เราก็ได้ภาพนะการ์ตูนสติกเกอร์น่ารักน่ารักขึ้นมาเห็นไหมครับนี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับไปใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับหรือเทคนิคในการใช้ prompt ในการสร้างสติกเกอร์ด้วยดีไซเนอร์ของ Microsoft นะครับว่าเราจะเอา prompt มาจากไหนอย่างไร ก็ใช้ตัวช่วยนะ Styla ได้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้เทคนิคนี้กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ